Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกทั้งระบบ iOS นะครับผมและระบบ Android นะครับผมหากใครสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของ LUNG YUT นะครับจะได้รับส่วนลดจากแพ็คต่างๆไปอีกนะครับผมเติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เราอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ ID สายฟรีนะครับผมลำดับที่2นะครับผมซึ่งเป็น ID สายฟรี ID 2 ของ LUNG YUT นะครับผมก็หลังๆนี่คือ ID นี้คือเก็บดองแบบยาวๆเลยนะครับตอนนี้นะครับมีรูบี้อยู่ 2,170 นะครับ ID กอนยูสนะครับผมถ้าเกิดใครดูไลฟ์เนี่ยก็จะรู้ว่า story ของมันเนี่ยเป็นมายังไงนะแต่ใครไม่ได้ดูก็จะไม่รู้นะก็ไปย้อนดูในไลฟ์เอาก็แล้วกันนะครับผมซึ่งผ่านมานานมากแล้วด้วยวันนี้นะครับผมจะมาบอกว่าผมจะปั้น Ranger 9 ดาวตัวแรกใน ID นี้นะแล้วก็บอกได้เลยว่า Ranger ตัวนี้นะครับสามารถแบก ID สายฟรีไปได้ไกลเกินคาดนะครับผมถ้าเกิดปั้น Ranger ตัวนี้นะครับมาดูกันเลย Ranger ตัวนี้ก็คือ Ranger ตัวนี้ครับผม เจ้าตัวโคนี่บินดุหรือว่าโคนี่ฤดูหนาวนะครับผมมา เดี๋ยวเราจัดการดูกันก่อนเลยว่าดูกันก่อยอะไรดูกันก่อนเลยว่าเรามีกบอยู่กี่ตัวนะครับผมไฮเปอร์ลีโอนาร์ดนะครับนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะเรามีเกิน20แล้วผมตัดสินใจที่ปั้นตัวนี้ก็เพราะว่าผมจะเอาไปตีครับผมพวกที่มันไม่ตั้งกันบินไว้ในทีมนะหรือว่าตั้งแต่ก็ไม่ได้โหดมากนะสำหรับกันบินนะที่ไม่ใช่บอสผู้กันนะผมก็พร้อมจะหวดทุกคนได้นะครับผม มายัดกันไปเลยนะครับผมสำหรับโคนี่พูดตัวนี้นะครับผมไป มา10ตัวครับอีก10ตัวครับผมทุกคน จัดไป เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมตีบวกเวลตันเรียบร้อยนะครับผมเวลตัน240นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมตีบวกเรียบร้อยครับเวล240นะครับเกียร์ที่เราใช้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาอัปเกรดครับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องลุ้นนะทุกคนฝากด้วยนะครับขอพึ่งดวงทุกคนด้วยนะครับขอให้ได้ skill 9 ดาวที่เราต้องการด้วยนะครับผม มาอัปเกรดวิม โอ้โหทุกคน ทำไมนะ skill 9ดาวตั้งเยอะตั้งแยะเสือกออกอันนี้เฮ้ยมีตั๋ว1อันครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมขอเสี่ยงดวงในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับคลิปนี้นะฮะขอให้ได้เฮือกสุดท้ายนะทุกคนมาไปพร้อมกันเลยครับกด ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเล่นได้อยู่นะครับเล่นได้อยู่ยังไงก็เล่นได้อยู่กัดฟันนะโอเคครับเดี๋ยวขอไปตีบวกให้ได้เวล160ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเรามาอัปเกรดขึ้นเวล160กันนะครับผมมา สายฟรีก็ตามสภาพแหละครับผมท่านผู้ชมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ความสามารถเฮือกสุดท้ายแต่ผมพร้อมว่ะ พร้อมที่จะไปโลดแล่นนะครับผมอยู่ในเวที ของ โอ้โหดูทีมของผมสกอร์นะครับนี่เป็นไง ป้องกัน4ตัวนะครับผมแล้วก็อนาคตอีกตัวหนึ่งที่ LUNG YUT จะปั้นนะครับแต่ LUNG YUT เนี่ยกะจะปั้นในวันศุกร์นะครับเพราะว่ามันเป็นวันตีบวกคูณ2นะครับตัวที่เราจะปั้นมาทำคอมโบอีกตัวใน ID สายฟรีนะครับทุกคนต้องมองไปที่ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ครับ มูลนายอำเภอแดนตะวันตกนะแต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ทำนะผมจะทำ max นะครับผมแล้วก็อัปเกรดเป็น hyper นะครับผมเดี๋ยวเราได้ combo แล้วเราก็จะมารีวิวกันนะครับ สำหรับ ID สายฟรีของ LUNG YUT นะครับมาเดี๋ยวเราขอไปตี PVP หน่อยแล้วกันนะครับ rank ก็จบที่ rank ทอง3นะครับโอ้โหแล้วเราก็มีรูบี้ 2,230 กันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราก็ลองขอไปตีเป็นโลดแล่นกันหน่อยละกันมันจะเป็นอย่างไรนะฮะมาไปเลยครับ1เกมครับโอ้โห1เกมที่เราจะเล่นนะเรามีดาวินชี ID นี้ตึงนะทุกคนเพราะว่ามีดาวินชีด้วยนะประเด็นมาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับมาลุยกันครับมาดูกันว่าบินดุเวล160เกียร์ฟรีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอ้โหแล้วมาอยู่ใน อะไรนะมาอยู่ใน PVP หมุนเวียนด้วยนะทุกคนPVP หมุนเวียนด้วยจะไปถึงป้อมเขาหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหบินดุของเราฮะมาโอเคครับสวยอยู่สวยอยู่มาสวยอยู่นี่เป็นไงโอ้โหลอยป้อมไปเดียวฮะทุกคนปี๊บเดียวโอ้ย หวานเจี๊ยบอะครับเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับบินดุหวานเจี๊ยบจัดแหมเราต้องทำสำเนียงให้เหมือนกรซูดหน่อยนะครับเพื่อนโอเค เพื่อนเพราะว่าเป็น ID กรยูสไง มาจัดไปไอ้นี่เหรอโดนแน่มาลุยกันเลยครับเพื่อน มาครับผมไปครับบินดูไปเลยครับเรามีก๊อปปี้ดาวินชีด้วยนะสายฟรีที่จริงใจฮะสายฟรีที่จริงใจครับโอ้โห เป็นไงแถมเราได้ตัวกันบินมาด้วยนะทุกคนถ้าเกิดติดตามไอดีนี้โอ้โหเป็นไงหวานเจี๊ยบไอยุทธมาลูบปากเลยครับหวานเจี๊ยบมาไปกันต่อครับทุกคน โอ้โหนี่ก็หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับเราจะโลดผมว่า สัปดาห์นี้เราต้องจบทองหนึ่งให้ได้นะทุกคน9ดาวตัวแรกของเรานะครับหวานเจี๊ยบครับผมบอกเลยนี่มาจัดไปแบบ no item กันไปเลย no item กันไปเลยนี่เป็นไงโอ้โห ไปครับลุยนี่ครับผมตัวบินของเราชิวเลยครับเวล60สบายครับจบทองหนึ่งทุกอาทิตย์ก็ดีนะ ตีไปดี <laughs> หวานเจี๊ยบมาหวานเจี๊ยบจริงๆครับผมท่านผู้ชมนี่แหมขึ้นมาแล้วอีก2ด่านครับผมไปชิวครับตีชิวเลยครับโอ้ก๊อปปี้ก็ก๊อปมาเหอะมันก๊อปตัวบินเราไม่ได้นะครับผมทุกคนไปลุยครับแต่ไอดีนี้ยังไม่มีเกียร์เลยนะทุกคนคือรอลั่นคริสต์มาสว่ะเอาจริงๆรอลั่นคริสต์มาสครับไอดีสายฟรีวางแผนมากๆเลยนะไอดีนี้นะครับโอ้โหรอมันเฉิดฉายนะ คริสต์มาสนะคริสต์มาสนะรอเฉิดฉายนะเกียร์นะตัวเราไม่ต้องสนนะเดี๋ยวพาไปดูว่ามีตั๋วเท่าไหร่ด้วยนะครับผมสำหรับ ID สายฟรีกอนยูสนะครับผมนี่เป็นไง เอาเรื่องมา2สุดท้าย2สุดท้ายนี่ชิวเลยผมเลือกที่จะไม่เปิดลูโดแอนลูมินิโกลูมินิเก้ในเดือนนี้ด้วยนะคือข้ามแล้วเก็บบี้กันไปยาวๆครับข้ามแล้วเก็บบี้กันไปยาวๆเลยครับผมนี่ไปดิโอ้โห ประเด็นคือเราสุ่มดวงดีด้วยนะไอดีเนี้ย ได้ทั้งไอรอนน่ะได้ทั้งไอรอนกระลอกวัดน่ะที่มันเป็นแบบกระลอนอะไรอ่ะไอรอนชายหาดอ่ะโอ้โหโดนโอ้โห เอาเรื่องว่ะเดี๋ยวเจอมูลนายอำเภอเดี๋ยวรอปั้นมูลนายอำเภอก่อนนะเพื่อนโอเคครับไปนี่ครับนี่ไปดี ตีแตกแตกแตกโอ้โห เรียบร้อย <laughs> หวานเจี๊ยบครับเพื่อนโอ้โหบอกได้เลยว่าไอ้กรยูสเนี่ยมันดีจัดเลยเฮ้ยเมื่อกี้เราได้ถ้วย555เว้ยทุกคนโอ้ my god ดีจัดครับเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูตั๋วครับ ID สายฟรีผมตั๋ว187อะครับเดี๋ยวเก็บต่ออีกครับเดี๋ยวเก็บต่ออีกครับเมื่อกี้ได้จากนี่มาอีก3ครับโอ้โหเนี่ยสายฟรีมันดีจัดๆอะผมบอกเลย สายฟรีมันดีจัดๆครับทุกคนนี่เรียบร้อยรับของครับมาเรียบร้อยกันไปนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ID สายฟรีของทุกคนเนี่ยไปถึงไหนกันแล้ว9ดาวตัวแรกใช้ตัวไหนครับถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้แล้วมีตัวนี้อยู่นะครับทำตามลุงเลยครับรับรอง ID เนี่ยเกิดแน่ๆครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ